กรมการจัดหางาน สร้างความเท่าเทียมทางโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่ม มีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้
วันนี้เป็นวันที่ผมดีใจที่สุด วันที่ได้ออกจากสถานพินิจ นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้กลับบ้าน ลุงกับป้าต้องคิดถึงผมแน่ๆเลย ผมคิดถึงลุงกับป้ามากนะครับ ลุงครับ ป้าครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ ผมขอโทษ ในสิ่งที่ผมทำพลาดไปนะครับ
ขอโทษอย่างนั้นเหรอ แกรู้ไหมว่าฉันอับอายขายขี้หน้าแค่ไหน ฉันต้องไปเป็นขี้ปากของชาวบ้านชาวช่อง ให้เขานินทา ว่าฉันมีหลานชั่วชั่ว มีหลานชั่วชั่วอย่างแกไง
เฮ้ย รอบเนี้ยเขาให้ของมาเยอะนะ ของถึงมือเมื่อไหร่เนี่ย กูให้มึงเลยแปดพัน
โหแปดพันเลยเหรอ ของมาพี่ เร็ว
ไปแล้วไป
เฮ้ย ของอยู่ไหนอะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อายุน้อยกว่าที่สายรายงานมาอีกนะเนี่ย เฮ้ย จะรีบไปไหน เดี๋ยวก่อน ปล่อยผม ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่เกี่ยว คามือขนาดเนี้ย พูดความจริงมา โทษมันจะลดลงนะ ว่าไง ก็ได้ ผมจะบอกครับ ดีงั้นไปที่โรงพักเลย ไป
แกจะกลับมาที่นี่ทำไมอีก ตอนนี้แกก็บรรลุนิติภาวะแล้วนี่ พวกฉันก็ไม่มีหน้าที่ต้องส่งเสียแกอีก
ออกไป ออกไปสิ แกไปเลยไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ไป
ออกไป พวกฉันน่ะอุตส่าห์รับแกมาเลี้ยง สอนแต่สิ่งดีๆ ข้าวปลาก็หาให้กิน แต่ดูที่สิ่งที่แกตอบแทนสิ หาแต่เรื่องเร็วๆเข้าบ้านทางนั้น
ป่านนี้เขารู้กันทั่วแล้วมั้งว่าแกกลับมา แกจะกลับมาที่นี่ทำไมอีก พ่อแม่แกก็ตายไปแล้ว แกอยากให้ฉันตายตามพ่อแม่แกไปอีกคนหรือไง
ไม่ นี่พี่มาช้าไปเหรอเนี่ย
เจ๊ครับ เจ๊รับสมัครคนล้างจานใช่ไหมครับ ผมมาสมัครตำแหน่งล้างจานครับเจ๊
เดี๋ยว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 เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เจ๊จะรับมันเข้าทำงานจริงเหรอ นี่เจ๊ไม่รู้เหรอว่ามันอ่ะ เคยอยู่ในสถานพินิจมาก่อน
เฮ้ยนี่จริงเหรอนะฮะ
ก็จริงนะสิเจ๊ นี่ถ้าเจ๊จะรับมันเข้าทำงานนะ หนูอ่ะไม่กล้าทำงานด้วยหรอกนะ ยุ่งกับคนส่งยา ระวังนะ เจ๊อ่ะจะติดคุกไปด้วย
เฮ้ยตายแล้ว ร้านฉันอะไม่รับคนมีประวัติหรอกนะ ถ้าฉันรับแกเนี่ยร้านฉันก็เสื่อมเสียชื่อเสียงหมดนะสิ ไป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 ออกไปเลยไปฉันไม่รับแล้วไป
แต่เจ๊ครับ
ออกไปฉันบอกให้ออกไป
ออกไปสิ สถานพินิจเก็บเงินค่ะ ค่ะ เก้าสิบบาทค่ะ
ทำไมคิดสั้นแบบนี้อ่ะ
พี่ปอ
พี่นึกว่าไม้จะคิดสั้นแล้วซะอีก
เปล่าครับ ผมแค่ไปล้างไม้ล้างมือมันอะ
เออนี่ไม้ พี่รู้เรื่องที่ลุงกับป้าเขาไล่ไม้ออกจากบ้านแล้วนะ ถึงแม้ว่าลุงกับป้าหรือญาติคนอื่นๆเขาจะไม่ต้องการไม้แล้วเนี่ย ไม้ยังมีพี่อยู่นะ พี่เนี่ยไม่ได้คิดเหมือนกับญาติคนอื่นหรอกนะ พี่คิดว่าคนเราเนี่ยก็ทำผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น แล้วคนที่เขาผิดพลาดเนี่ยเขาก็คงอยากได้โอกาสให้ตัวเองได้มีชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ คงมีสักที่แหละนะ ที่เขาให้โอกาสคนอย่างไม้อะ แต่ไม้เองเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อนะ ถ้าไม้อยากได้งานทำเนี่ย ก็ลองไปที่กรมจัดหางานดูสิ
ไม้ลองไปตามที่พี่บอกดูนะ ที่นั่นเนี่ยจะมีอาชีพให้ไม้เลือกเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลแนะแนว ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับด้านอาชีพด้วย แล้วไม่ว่าไม้อยากจะทำงานอะไร ถนัดด้านไหน ไม้ก็จะมีงานทำ มีรายได้ แล้วไม้เนี่ยก็จะพึ่งพาตัวเองได้ด้วย และถ้าไม้ไม่เข้าใจหรือมีปัญหาอะไรเนี่ย พี่พร้อมให้ความช่วยเหลือไม้อยู่แล้ว ไม้ไม่ต้องเกรงใจพี่นะ สู้ๆนะไม้
สวัสดีครับคุณลูกค้า คุณลูกค้าสนใจต้นไม้น้ำใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ นี่คือต้นสาหร่ายหางกระรอกนะครับ ส่วนนี่คือต้นดาวกระจายครับ และนี่คือต้นอเมซอนครับ คุณลูกค้าสนใจต้นไหนดีครับ
เอาทุกอย่างเลยอย่างละสองต้นค่ะ
ได้เลยครับคุณลูกค้า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้
เป็นไงบ้าง ขยันดีนะเราอะ
ผมจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณนะครับพี่ปอ ที่แนะนำแต่สิ่งดีๆให้กับผม
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด กรมการจัดหางาน